กลยุทธ์ของพ่อรวยบทที่สอง กลยุทธ์ของพ่อรวย คนจนและคนชนชั้นกลางทำงานเพื่อเงิน คนรวยให้เงินทำงาน คนที่ตุดติดอยู่ในวังวนของการจ่ายหนี้ตลอดชีวิตก็เหมือนหนูที่กำลังวิ่งอยู่ในกรงล้อ ขาของพวกเขาวิ่งอย่างบ้าคลั่งในขณะที่ กรงล้อก็หมุนไปไม่ยอมหยุดท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในจุดแรก ที่เริ่มออกวิ่งไม่ได้ไปขยับไหนทั้งสิ้น พวกเขาตั้งหน้าตั้งตาทำงานและ รายได้ของพวกเขาก็เพิ่มมากขึ้นไป พร้อมๆกันกับภาษีและหนี้บัตรเครดิตที่พวกเขาต้องจ่าย พวกเขาซื้อบ้านซื้อรถไปเที่ยวพักร้อนจ่ายเงินเพื่อการศึกษาของลูกๆและเก็บออมเงินเพื่อเกษียณ ไม่ว่าพวกเขาจะได้รับการศึกษามาอย่างดีมากแค่ไหนก็ตามความท้าทายที่เป็นลำดับขั้นเหล่านี้เองที่คอยขวางกั้น พวกเขาไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า แต่สิ่งนี้ไม่จำเป็นจะต้อง ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโชคชะตาของคุณ คุณสามารถที่จะหนีออกจาก สนามแข่งหนูได้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณที่มีต่องานและเงิน ในหน้าต่อไปนี้คุณจะได้พบกับกลยุทธ์บางส่วนที่พ่อรวยเคยสอนผม เพื่อให้ ออกจากสนามแข่งหนูและกลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจและนักลงทุน จงอ่านบทนี้หนึ่งครั้งสองครั้งหรือหลายครั้งเท่าที่จำเป็นเพื่อซึมซับวิธีคิด ที่พ่อรวยมอบให้ผมเป็นของขวัญนี้อย่างถึงรากถึงโคนผมใช้เวลาหลายปี กว่าที่ผมจะเข้าใจในบทเรียนที่พ่อรวยสอนอย่างเต็มที่ ผมเพียงกระโดดออกจากกรงล้อเพื่อที่จะกระโดดกลับเข้าไปอีกครั้งในตอนนั้นผมรู้สึกสับสนว่าควรจะทำตามคำแนะนำของพ่อรวยหรือพ่อจน แต่หลายปีของความลังเลสับสนและการดิ้นรนต่อสู้ที่คุ้มค่าอย่างมาก ต้องขอบคุณการมีอยู่ของพ่อรวยในฐานะครูคนหนึ่ง ในที่สุดผมก็ซึมซับกลยุทธ์ทั้งหลายของท่านและใช้มันจนได้ผลสำเร็จ หลังจากการหลั่งเลือดหลั่งน้ำตาและการทำงานหนัก สุดท้ายผมก็สามารถกระโดดออกมาจากกรงล้อนั้นอย่างถาวรและเริ่มต้นการเดินไป บนเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงิน เคล็ดลับพ่อรวยถ้าลูกต้องการที่จะสร้างความร่ำรวย และรักษามันเอาไว้ลูกจำเป็นจะต้องมีพื้นฐานความรู้ทางด้านการเงินที่แข็งแกร่ง ผมไม่ได้บอกให้คุณลาออกจากงานซะ แต่ผมกำลังบอกว่าจงรับผิดชอบต่อใน ต่ออนาคตทางการเงินของคุณจงพิจารณาที่จะเริ่มธุรกิจ นอกเวลางานไปพร้อมๆกันกับการทำงานประจำอะไรคือกลยุทธ์ที่ประเมินค่าไม่ได้ที่พ่อรวยได้สอนผม หนึ่ง จงเป็นคนมีความรู้ทางด้านการเงิน สอง ทำงานเพื่อการเรียนรู้ สาม หาพี่เลี้ยงและสร้างทีม สี่ ทำงานเพื่อตัวเอง ห้า สร้างเงิน หก ให้กลับคืน กลยุทธ์ที่หนึ่ง จงเป็นคนมีความรู้ทางด้านการเงิน กุญแจสู่ความร่ำรวยคือ การเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านการเงิน มันเป็นกลยุทธ์ที่พ่อรวยใส่เข้ามาในหัวของผม ทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าพ่อจนจะพยายามเน้นย้ำ ถึงความสำคัญของการอ่านหนังสือและการไปโรงเรียน แต่โชคร้ายที่โรงเรียนนั้นไม่ได้สอนความรู้ทางด้านการเงินนั้น และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อ ผู้ทำงานหนักและเรียนสูงของผมไม่ได้ไปไหนเสียทีพ่อรวยอาจไม่ได้รับการศึกษาจากโรงเรียน แต่เป็นเพราะว่าท่านได้รับการศึกษาทางการเงิน ท่านจึงสามารถทิ้งสนามแข่งหนูเอาไว้เบื้องหลังและกลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจและนักลงทุนได้ ลองมองในมุมนี้ ถ้าคุณกำลังจะสร้างตึก Empire State สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือขุดลงไปให้ลึก และเทรากฐานที่แข็งแรง ลงไป แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำในขณะที่กำลังมุ่งหน้าสู่ความร่ำรวยคือพยายามจะสร้างตึก Empire State ลงบนพื้นหินขนาด หก นิ้ว พวกเขามักจบ ลงด้วยการสร้างหอแห่งหนี้สิน ที่เอียงเอนกระเทเร่และพร้อมที่จะพังลงมาทุกเมื่อ ถ้าคุณต้องการที่จะสร้าง ความร่ำรวยและรักษามันเอาไว้ คุณจำเป็นที่จะต้องมีรากฐานทางการเงินที่แข็งแรง การจะเป็นผู้มีความรู้ทางด้านการเงินได้จำเป็นจะต้องมีความชำนาญในบางด้าน เช่น ประวัติศาสตร์ของ เศรษฐกิจ บัญชีภาษีการลงทุนและการสร้างธุรกิจ พวกมันล้วนเป็นเรื่องยากที่จะเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องของบัญชี และการลงทุน แต่อย่าให้ความยากของพวกมันทำให้คุณกลัวจนหัวหด ทุกคนสามารถที่จะเชี่ยวชาญเรื่องเหล่านี้ได้รวมถึงคุณด้วย มันเป็นเรื่องของการเลือกที่จะทำ ดังนั้นจงเลือก และก้าวผ่านเนื้อหาต่างๆในจังหวะการก้าวเดินที่เหมาะสมกับสไตล์การเรียนรู้ของคุณ การจะเป็นผู้ที่มีความรู้ทางการเงินนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณได้เกรดเท่าไหร่ในโรงเรียน ไม่ต้องกังวลหากคุณไม่ได้เป็นนักเรียนเกรด เอ ไม่ต้องกังวลว่า ตอนนี้คุณกำลังทำงานเป็นภารโรงคนสวน คนเก็บขยะ หรือแม้กระทั่งเป็นคนตกงาน สิ่งที่สำคัญคือ ความตั้งใจในการเรียนรู้ ถ้าคุณมีความมุ่งมั่น คุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจและนักลงทุนได้ และท้ายที่สุดคือการได้รับอิสรภาพทางการเงิน แล้วคุณจะเป็นคนมีความรู้ทางด้านการเงินได้อย่างไร มันสามารถ ทำได้โดยการเปิดตาทั้งสองข้าง เปิดหูและเปิดความคิดรับข้อมูลข่าวสาร ที่อยู่รอบตัวคุณในอินเทอร์เน็ตในนิตยสารทางด้านการเงินเช่นเฟซและในหนังสือพิมพ์ที่เตรียมข้อมูลความมั่งคั่งมากมายให้กับคุณดังนั้นจงอ่านคอลัมน์ธุรกิจใน หน้าหนังสือพิมพ์จงดูและ ฟังข่าวสารทางด้านการเงินในวิทยุและโทรทัศน์อย่างไรก็ตามการเริ่มต้นที่แท้จริงของคุณจะเริ่มในภาคที่สองของ บทเรียนนี้คุณจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจเบื้องต้นบัญชีภาษีการลงทุนและการสร้างธุรกิจที่ล้วนแล้วแต่ เป็นรากฐานของความรู้ทางด้านการเงินของคุณเคล็ดลับพ่อรวย ในธนาคารไม่เคยขอดูผลการทำงานของพ่อพวกเขาต้องการดูแค่ งบการเงิน ความฉลาดทางด้านการเงินของคุณคืออะไร ความฉลาดทางด้านการเงินคือวิธีการที่คุณเข้าถึงและแก้ปัญหา ทางการเงินของคุณลองประเมิน ระดับความฉลาดทางการเงินของคุณโดยสำรวจ ตัวคุณเองว่าอยู่ในกลุ่มใดในสองกลุ่มต่อไปนี้ คนที่มีความฉลาดทางด้านการเงิน ระดับทั่วไปจะรู้จักแต่หนี้จน ซึ่งเป็น เหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงพยายามที่จะกระจายมันให้หมด การสูญเสียที่เลว ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาคิดว่าการสูญเสียเงินเป็นสิ่งที่ไม่ดี ค่าใช้จ่ายที่เลว ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขา รู้สึกไม่ชอบที่จะ จ่ายหนี้ ภาษีที่พวกเขาจ่าย ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงพูดว่าภาษีเป็นสิ่งไม่ยุติธรรม การปีนป่ายบันไดของบริษัทแทนที่จะเป็นเจ้าของบันไดเสียเอง การซื้อหุ้นของบริษัทแทนที่จะขายหุ้นของบริษัทที่พวกเขาเป็นเจ้าของลงทุนแค่ในกองทุนรวม หรือเลือกลงทุนเฉพาะ หุ้นกลุ่มโบติป คนที่มีความฉลาดทางด้านการเงินระดับสูงจะรู้ความแตกต่างระหว่าง หนี้รวยและหนี้จน การสูญเสียที่ดีและการสูญเสียที่เลว ค่าใช้จ่ายที่ดีและค่าใช้จ่ายที่เลว การจ่ายภาษีและมาตรการทางภาษี บริษัทที่คุณทำงานให้และบริษัทที่คุณเป็นเจ้าของ การสร้างธุรกิจ การแก้ปัญหาธุรกิจ การถือหุ้นธุรกิจ เครื่องมือการลงทุนที่หลากหลาย เช่น สินทรัพย์ในรูปแบบของเอกสารกระดาษ อสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจ และสินค้า โภคภัณฑ์ กลยุทธ์ที่สอง ทำงานเพื่อการเรียนรู้ อย่างที่ผมเคยบอกในบทเรียนที่ผ่านมา ความมั่นคงทางการงานและเป็นทุกอย่างสำหรับพ่อจน แต่การเรียนรู้ทุกอย่างสำหรับพ่อรวย พ่อจนคิดว่าผมสมัครเข้าโรงเรียนพาณิชย์นาวิกนาวีเพื่อเรียนรู้ที่จะเป็นนายเรือ แต่พ่อรวยรู้ว่าผมไปที่นั่นเพื่อเรียนรู้การค้าระหว่างประเทศ โรงเรียนได้ส่งผมไปกับเรือบรรทุกสินค้าที่มุ่งไปยังตะวันออกใกล้ ไกลและมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ มันเป็นที่ที่ผมได้เรียนรู้ศิลปะการเดินเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ เรือบรรทุกน้ำมัน และเรือบรรทุก ผู้โดยสาร เมื่อผมเรียนจบจากโรงเรียนนายเรือ ปีในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ผมได้เรียนรู้ข้อมูลมากมายที่เกี่ยวกับการค้าผู้คนสไตล์การทำธุรกิจและนวัตกรรมของประเทศญี่ปุ่น ไต้หวัน ไทย สิงคโปร์ และที่ อื่นๆ และความรู้เหล่านี้เองได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยทำให้การ เสี่ยงในการทำธุรกิจของผมประสบความสำเร็จในภายหลัง ผมลาออกจากโรง โรงเรียนพา พาณิชย์นาวีเพื่อที่จะไปเป็นนาวิกโยธินภายนอกอาจดูเหมือนผมตั้งใจที่จะไปเรียนการขับเครื่องบิน แต่ความจริงแล้วผมต้องการที่จะเรียนรู้ วิธีการเป็นผู้นำ ผมถูกส่งตัวไปเวียดนาม และเมื่อผมกลับมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ผมก็ลาออกมาเป็นพนักงานขายให้กับบริษัทซีร็อกซ์ถึง ถึงแม้ว่าผมจะรักการขับเครื่องบินมากแค่ไหนก็ตามที่ผมเลือกทำงานนี้ไม่ใช่เพราะว่าค่าจ้างหรือสวัสดิการที่ได้รับแต่ เป็นเพราะผมต้องการเอาชนะความขี้อายของผมและต้องการเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการตลาดและการขายบริษัท ซีร็อกซ์มีคอร์สสอนวิธีการขายที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐพ่อรวยภูมิใจในตัวผมมากที่ผมเลือก งานนี้แต่พ่อที่ได้รับการศึกษาสูงของผมรู้สึกอับอายเพราะท่านคิดว่าผมควรจะหางาน ที่ต้องใช้สติปัญญามากกว่านี้ เคล็ดลับพ่อรวยเมื่อยังเป็นวัยรุ่นลูกควรทำงานเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่เพื่อเงิน สามปีถัดมาก่อนที่จะถึงวันเกิดปีที่สามสิบของผม ผมลาออกจากบริษัทซีร็อกซ์เพื่อเริ่มต้นทำธุรกิจของผมเอง มันถึงเวลาที่จะทดสอบสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาทั้งหมด ถ้าผมพลาดผมอาจจะถังแตก พ่อจนคิดว่าผมบ้าที่จะเลือกทิ้งความมั่นคงในงาน พ่อรวยคิดว่ามันเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมที่จะลาออก มาทำอะไรด้วยตัวเองด้วยตัวของผมเอง ถ้าลูกทำในสิ่งที่เสี่ยง จะถังแตก ท่านพูด ลูกควรทำมันก่อนอายุสามสิบ ลูกจะยังมีเวลาพอที่จะเอามันกลับคืนมาได้ ผู้คนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการทำงานที่จะได้รับผลตอบแทนกลับมาในระยะเวลาอันสั้นใน ระยะยาวกลยุทธ์ที่สามารถกลายมาเป็นหายนะได้เนื่องเพราะไม่สามารถสร้างทรัพย์สินได้มากพอสำหรับการเกษียณแบบไร้กังวล ถ้าคุณต้องการมีอิสรภาพทางด้านการเงินคุณจำเป็นต้องหางาน จากสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไม่ใช่จากรายได้ที่คุณจะได้รับทักษะที่คุณได้เรียนรู้จากการทำงานให้คนอื่นอาจเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เมื่อคุณเริ่มทำงานเพื่อตัวคุณเอง และถ้าคุณต้องการมีอิสระ ทางการเงินคุณจะต้องทำงานเพื่อ ตัวคุณเอง คุณจะต้องเป็นนักลงทุนนี้ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง มันเป็นหัวข้อที่ผมจะเล่าให้คุณฟังเร็วๆนี้ ทักษะที่คุณจำเป็นต้องมี คุณกำลังทำงานอยู่หรือเปล่า ทักษะที่คุณได้เรียนรู้จากการทำงานปัจจุบันของคุณ เป็นทักษะที่คุณจำเป็นต้องรู้เพื่อมีอิสระทางด้านการเงินไหม การจะมีอิสรภาพ ทางการเงินได้คุณจำเป็นต้องมีประสบการณ์ในเรื่องต่อไปนี้ ความเป็นผู้นำ การจัดการ การขายและการตลาด ภาวะผู้นำนั้นเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ตอนผมอยู่ที่ประเทศเวียดนาม ผู้บังคับบัญชากองการทหารของผมพูดว่า ท่านสุภาพบุรุษ งานที่สำคัญที่สุดของพวกคุณคือการบอกให้ทหารในสังกัดของคุณออกไปเสี่ยงชีวิตเพื่อคุณ เพื่อทีมของคุณและเพื่อประเทศชาติของคุณ ภาวะ ผู้นำเป็นสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจเช่นเดียวกันกับในสงครามมีธุรกิจมากมายที่ล้มเหลวจากการขาดภาวะผู้นำมากกว่าปัจจัยอื่นๆเสียอีก จดบันทึกมีธุรกิจมากมายที่ล้มเหลวจากการขาดภาวะผู้นำมากกว่าปัจจัยอื่นเพียงปัจจัยเดียวเสียอีก เรื่องการจัดการนั้นมีความสำคัญเป็นสองเท่านั้นคือการจัดการในกระแสเงินสดและ สองระบบของธุรกิจ การที่จะบริหารกระแสเงินสดให้ถูกต้องนั้นคุณจำเป็นต้องรู้ วิธีการอ่านงบการเงินการวิเคราะห์ยอดขายและลูกหนี้การค้ารวมไปถึงการวิเคราะห์ ค่าใช้จ่ายและเจ้าหนี้การค้า ถ้าคุณสามารถเรียนรู้ที่จะดำเนินธุรกิจบนพื้นฐานของตัวเลขที่แสดงอยู่ในงบการเงินของบริษัทได้นั้นหมายถึง คุณกำลังวางตัวเอง ให้อยู่บนเส้นทางสู่ความสำเร็จ เพื่อที่จะบริหารระบบของธุรกิจอย่างถูกต้อง คุณต้องเข้าใจก่อนว่าบริษัทคือความสัมพันธ์อันซับซ้อนของระบบที่แยกตัวออกจาก กันมันหมายถึงทุกๆอย่างตั้งแต่สินค้าหรือการพัฒนาการบริการไป จนถึงระบบคอมพิวเตอร์และงานด้านบุคคล ดังนั้นการจะทำธุรกิจให้เติบโตได้ทุก ระบบต้องถูกดำเนินการด้วย ประสิทธิภาพ สูงสุด รอยรั่วของระบบใดระบบหนึ่งสามารถทำให้เรือทั้งลำจมลงได้ การขายและการตลาดก็สำคัญไม่น้อย ไปกว่าการมีภาวะผู้นำและการจัดการ การจะเก่ง ในเรื่องของการขายและการตลาดนั้น คุณต้องเรียนรู้วิธีการที่จะสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณไม่สามารถพูด หรือเขียนได้ คุณจะไม่สามารถจูงใจคนอื่นเชื่อได้ว่าสินค้าและบริการของคุณนั้นคุ้มค่าที่จะซื้อ ผมมีเพื่อนหลายคนที่เป็นอัจฉริยะ แต่เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้ดี พวกเขาจึงยากจนโลกใบนี้เต็มไปด้วย ผู้คนที่ฉลาดแต่จนทักษะทั้งหมดนี้ทั้งความเป็นผู้นำการจัดการการขายและการตลาด ล้วนเป็นสิ่งที่คุณสามารถเรียนรู้ได้โดยผ่านประสบการณ์ในการทำงาน ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อค้นหาทักษะทางธุรกิจที่มีอยู่ในตัวคุณด้วยความซื่อสัตย์ ทักษะความเป็นผู้นำ การจัดการกระแสเงินสด ระบบของธุรกิจ การขายและการตลาด ระดับของความสามารถของคุณ ปัจจุบันของคุณสอนทักษะนี้แก่คุณหรือเปล่า ถ้าหากว่างานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันไม่ได้สอนคุณเกี่ยวกับทักษะเหล่านี้ และคุณต้องการที่จะมีอิสรภาพทางการเงินบางทีคุณอาจจะต้องมองหางานใหม่จำเอาไว้ว่า คุณคือคนที่ต้องการเรียนรู้จงมองหางานที่คุณจะไป จะได้ทำเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่ ทำเพื่อได้ค่าจ้างที่มากขึ้น ทักษะที่คุณได้พัฒนาขึ้นจาก การเป็นลูกจ้างนั้นสามารถช่วยคุณใน การควบคุมชีวิตทางด้านการเงินของ ตัวคุณเองได้ ขอย้ำอีกครั้งผมไม่ได้กำลังบอกให้คุณลาออกจากงาน ชีวิตด้านการเงินของคุณเป็นเรื่องของตัวคุณเองแม้แต่ คนที่เป็นลูกจ้างก็มีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้วิธีการเป็นนักลงทุนและเจ้าของธุรกิจ